Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เป็นกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานแบบลุยและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ดีไซน์ภายนอกของ Navara สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าใหม่สุดโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดแบบ Full แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างชัดเจนและทันสมัย พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความมั่นคงและสไตล์ให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความหรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงระบบเครื่องเสียงแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆของรถได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และแสงไฟ Ambient Lighting ที่เพิ่มบรรยากาศภายในรถให้หรูหรายิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตรที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดพร้อมแรงบิดที่มากพอสำหรับงานบรรทุกหรือขับลุยในทุกสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ขับ ความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นของ Navara สองพันยี่สิบหก โดยมีเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่รวมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง สรุปแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เป็นกระบะที่รวมความแข็งแกร่งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งในเมืองและการลุยต่างจังหวัด ด้านหลังของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้สวยงามและใช้งานได้จริงพร้อมกัน กระบะท้ายมีขนาดกว้างและลึกสามารถบรรทุกสิ่งของหนักๆได้อย่างมั่นคงฝาปิดกระบะท้ายมีความแข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วนและยังสามารถเปิดปิดได้อย่างราบรื่นด้วยระบบอำนวยความสะดวกแบบใหม่ ไฟท้ายเลดแบบ Full แอล อี ดี ส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ และออกแบบให้เข้ากับเส้นสายด้านหลังของรถอย่างลงตัว เพิ่มความทันสมัยให้กับรถทั้งคัน นอกจากนี้ยังมีไฟเบรกดวงที่สาม High Mount Stop Lamp เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนหรือในสภาพถนนที่มีการจราจรหนาแน่น ด้านหลังยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองภาพรอบคัน ช่วยให้การถอยและจอดรถง่ายและปลอดภัยมากขึ้น แม้ในพื้นที่แคบหรือมุมอับสายตา บันไดท้ายแบบพับเก็บได้ช่วยให้การขึ้นลงกระบะท้ายสะดวกสบายมากขึ้น อีกทั้งยังรองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่น roll bar หรือฝาปิดกระบะแบบม้วนเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้หลากหลายตามความต้องการของผู้ใช้ เส้นสายด้านหลังถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่ง สะท้อนภาพลักษณ์ของกระบะที่สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน แต่ยังคงความหรูหราและประณีตเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีทั้งสไตล์และความสามารถในการใช้งานจริง สรุปแล้วด้านหลังของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังเต็มไปด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมสำหรับทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการผจญภัย ห้องโดยสารของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่สะดวกสบายและหรูหรามากที่สุด ภายในกว้างขวางเบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระของผู้โดยสารได้อย่างดี ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหลังยังสามารถปรับเบาะเพื่อความสบายตามความต้องการ แผงหน้าปัดออกแบบทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมเพลงการนำทางและโทรศัพท์ได้โดยง่ายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถูกออกแบบให้จับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆของรถอย่างสะดวก ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนในห้องโดยสารรู้สึกสบาย ไม่ว่าจะนั่งด้านหน้าหรือด้านหลังนอกจากนี้ยังมีแสงไฟ Ambient Lighting เพิ่มบรรยากาศหรูหราให้กับห้องโดยสาร โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนหรือการเดินทางไกล ช่องเก็บของและพื้นที่จัดเก็บภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง และสะดวกต่อการจัดวางสิ่งของไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ส่วนตัวอื่นๆทำให้ทุกการเดินทางเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะดวกสบาย ด้านความปลอดภัยห้องโดยสารของ Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง เบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อผู้โดยสารด้านหลังไม่รัดเข็มขัด เพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง สรุปแล้วอินทีเรียของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบายและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ผู้ขับที่ต้องการสมรรถนะและเทคโนโลยีทันสมัย แต่ยังทำให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ยอดเยี่ยม Nissan Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตรรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อให้สมรรถนะสูงแต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์นี้ให้แรงม้าสูงสุดและแรงบิดมากพอสำหรับการบรรทุกหนักหรือการขับลุยในทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองทางไกลหรือเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลและตอบสนองเร็ว ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและลดแรงสั่นสะเทือนในทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติสำหรับการใช้งานทั่วไป โหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูง หรือโหมดออฟโรดสำหรับการลุยในเส้นทางยากลำบาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ขับ ช่วยให้การลุยบนถนนลื่นหรือทางขรุขระมั่นใจมากขึ้น อีกทั้ง Navara สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ เช่น Hill Start Assist และ Hill Descent Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วเมื่อขึ้นลงทางลาดชัน ทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง เครื่องยนต์ของ Navara สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ทนทานและมีอายุการใช้งานยาวนาน การระบายความร้อนและการจัดการพลังงานทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความร้อนส่วนเกินและเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีระบบกรองฝุ่นละอองและควันไอเสียที่ช่วยลดมลพิษ ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การออกแบบเครื่องยนต์เน้นความเงียบและความราบรื่นในการทำงาน แม้ในรอบสูงก็ยังคงให้เสียงเครื่องยนต์ที่ไม่ดังรบกวนภายในห้องโดยสาร ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง สรุปแล้ว engine ของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างความแรงประหยัดน้ำมันความทนทานและเทคโนโลยีทันสมัยทำให้ Navara สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นกระบะที่ขับสนุก แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานหนักและการเดินทางทุกประเภทอย่างมั่นใจ Toyota Hilux Travo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นกระบะที่รวมเอาความทนทานและความหรูหราไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานหนักได้ แต่ยังคงความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ภายนอกของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัย เส้นสายคมชัดและโครงสร้างที่แข็งแรง ทำให้รถดูมั่นคงและพร้อมสำหรับทุกการผจญภัย สีขาวมุกเต็มคันเพิ่มความหรูหราและความสะอาดตา ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีรองรับสรีระอย่างเต็มที่พร้อมพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทุกคน แผงหน้าปัดทันสมัยพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ครบครัน ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและสนุกสนานมากขึ้น นอกจากนี้ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องเก็บของที่ออกแบบมาอย่างลงตัวช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ด้านเครื่องยนต์ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่แข็งแรงและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินรุ่นใหม่ รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำให้การขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายเป็นเรื่องง่าย ระบบช่วงล่างและเบรกถูกปรับแต่งให้เหมาะกับทุกสภาพถนน เพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจในการเดินทาง นอกจากนี้ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมเสถียรภาพและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกเส้นทาง การออกแบบรวมถึงความสะดวกสบายและสมรรถนะสูงสุด ทำให้ Hilux Travo รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความแข็งแรง ความหรูหราและเทคโนโลยีในรถกระบะเดียว ด้วยความโดดเด่นด้านดีไซน์ภายในสะดวกสบายเครื่องยนต์ทรงพลังและระบบความปลอดภัยครบครัน New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo จึงเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและการขับขี่อย่างแท้จริง ด้านหลังของ New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ทั้งความสวยงามและความสะดวกสบายในการใช้งาน เส้นสายของท้ายรถถูกปรับให้มีความคมชัดและสอดคล้องกับดีไซน์โดยรวมของตัวรถ เพิ่มความทันสมัยและความสปอร์ตให้กับกระบะรุ่นนี้ ไฟท้ายเลดใหม่ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ขณะถอยหลังหรือจอดในพื้นที่แคบ ฝาท้ายของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก เปิดปิดง่ายด้วยน้ำหนักที่สมดุลและระบบกลไกที่ราบรื่น สามารถรองรับการบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำงานกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ประจำวันช่องเก็บสัมภาระหลังรถออกแบบให้กว้างขวางและสามารถปรับใช้งานได้หลายรูปแบบ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร กันชนหลังของ Hilux Travo รุ่นนี้แข็งแรงและทนทานต่อการกระแทก มาพร้อมจุดติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นตะขอสำหรับลากจูงหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ที่เหมาะกับการใช้งานหนักระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ โดยเฉพาะเมื่อจอดรถในพื้นที่จำกัดหรือถอยเข้าซองในสภาพถนนที่แคบ อีกจุดเด่นของด้านหลังคือการรวมเอาความหรูหราและฟังก์ชันใช้งานจริงเข้าด้วยกัน ตัวรถสีขาวมุกเมื่อสะท้อนกับแสงในโชว์รูมทำให้ดูสะอาดตาและทันสมัย ลวดลายและวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูง ทนทานต่อสภาพอากาศและการใช้งานหนัก ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง นอกจากนี้การออกแบบด้านหลังยังเน้นเรื่องความปลอดภัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกดวงที่ สาม ที่มองเห็นชัดเจน หรือโครงสร้างที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกเมื่อต้องเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉิน ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมีความมั่นใจสูงสุด ด้วยความสวยงามการใช้งานง่ายความทนทานและความปลอดภัยสูงด้านหลังของ New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo จึงเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สะท้อนถึงความสมบูรณ์แบบของกระบะรุ่นนี้ ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ทุกสถานการณ์ ห้องโดยสารของ New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo ถูกออกแบบเพื่อสร้างความสะดวกสบายและความหรูหราให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้อย่างเต็มที่ลดความเมื่อยล้าแม้ขับขี่ระยะทางไกล พื้นที่ภายในกว้างขวางทำให้ผู้โดยสารด้านหลังมีความสบายไม่ต่างจากผู้ขับขี่ และยังมีช่องเก็บของและที่วางแก้วน้ำออกแบบอย่างลงตัว แผงหน้าปัดของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่และระบบ Infotainment ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมสื่อสารและความบันเทิงได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส นอกจากนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติของ Hilux Travo ให้ความเย็นสบายทั่วทั้งห้องโดยสาร แม้ในสภาพอากาศร้อนจัดและยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ช่วยให้ทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้การตกแต่งภายในยังใช้วัสดุคุณภาพสูง พื้นผิวสัมผัสเรียบเนียนลวดลายทันสมัย และการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้เข้าถึงง่าย Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยชั้นสูงภายในห้องโดยสาร เช่นระบบเตือนจุดบอดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกเส้นทาง การออกแบบภายในนี้ไม่เพียงเน้นความหรูหรา แต่ยังคำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งานและความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ ด้วยการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย เทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยห้องโดยสารของ New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo จึงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างครบถ้วน New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล เครื่องยนต์รุ่นใหม่ถูกออกแบบให้ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับขี่ โดยยังคงความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียให้น้อยที่สุด ตัวรถมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ซึ่งให้กำลังแรงบิดสูงทำให้สามารถลากจูงและบรรทุกของหนักได้อย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก เพิ่มสมรรถนะการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นทางดินทางลาดชันหรือสภาพถนนที่ลื่นระบบช่วงล่างถูกปรับจูนอย่างเหมาะสมเพื่อรองรับน้ำหนักของรถและสัมภาระ พร้อมทั้งให้ความนุ่มนวลและเสถียรภาพสูงในการขับขี่ ระบบเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ เครื่องยนต์ของ Hilux Travo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จและระบบแปรผันวาล์ว วี วี ที ไอ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน นอกจากนี้ระบบระบายความร้อนและน้ำมันเครื่องได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อการใช้งานหนักและสภาพอากาศร้อน ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเสถียรและยาวนาน อีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องยนต์ Hilux Travo คือเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบและการสั่นสะเทือนต่ำ เพิ่มความสบายให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แม้ขับขี่ระยะทางไกลระบบส่งกำลังถูกออกแบบให้เปลี่ยนเกียร์อย่างราบรื่น ทำให้การเร่งและการชะลอรถเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมีประสิทธิภาพ ด้วยความแข็งแกร่งสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีทันสมัยเครื่องยนต์ของ New สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้กระบะรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและความสะดวกสบายในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือท่องเที่ยวไกล รถคันนี้มอบความมั่นใจและประสิทธิภาพที่เหนือระดับ